สภ.เมืองนครปฐมนะฮะ เนี่ย แล้วก็เบอร์โทรผู้บังคับการนะครับผมไม่มั่นใจว่า ไม่มั่นใจว่าเบอร์โทรผู้บังคับการเนี่ย อันนี้มันเป็นเบอร์โทรน่าจะเป็นเบอร์โทรสำนักงานมากกว่า นะครับนี่ฮะ
ศูนย์สามสี่นี่นะ
อ่าศูนย์สี่น่าจะเป็นเบอร์โทรสำนักงานมากกว่าไม่ใช่เบอร์ของผู้การนะฮะ
ใช่
นะครับ
เขาจะไปเป็น
นะฮะ โอ้มีอะไรที่ถูกบ้างเนี่ย กล้องวงจรปิด
เขาจะถอดเอาแล้วหรือมั้ง
อ่า
ตรงนี้นี่กล้องวงจรปิด
อ่าอันนี้กล้องมีเนาะโอ้โหแต่ว่าดูสภาพแล้วเนี่ยนะเดี๋ยวนะ
นี่ แต่กล้อง กล้องจะจะส่องลงข้างล่างไหม
กล้องนี่ส่องลง
อาจจะเป็นอุบัติเหตุอะไรก็ได้ดิ
นี่ฮะ นี่ฮะ
อย่าไปจับของเขา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่หน่อยเดียวนี่ฮะ
เนี่ยกล้องมันเสียหายเนี่ยระวัง
กล้องเสียหาย <laughs> กล้องเสียหายแต่นำมาใช้นะฮะ <laughs> อ่ะ นะฮะ นี่ฮะ ให้ดูชัดๆผู้ควบคุมนะครับ พันตำรวจโทเดเดชศักดาแต้มรุ่งเรืองนะฮะรองผู้กำกับปราบปรามสภ.เมืองนครปฐมนะฮะ ผู้ที่จะต้องรับผิดชอบในจุดนี้นะครับผมและตัวท่านไม่ได้อยู่ที่นี่ด้วยนะ นะครับผม